สวัสดียามมื้อเช้าจ้าพี่น้องคะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งหญ้าหลงอีกแล้วจ้า เบิ่งแหน่ เห็นยามใดก็ออนซอนก็มาถ่ายให้แต่พี่แต่น้องเบิ่งเด้อจ้า พุ้นน่ะ โอ้ย ได้ปริมาณหลายอีหลีเด้อจ้า นี่พี่น้องเบิ่งแพงโกลาเด้อจ้าเด้อ นี่จ้ะ แพงโกลานะคะ สั้นนิดเดียวนะคะ รอบตัดพร้อมกันเด้อจ้า รอบตัดพร้อมกัน ตัดแพงโกลาก่อนคราวหนึ่งก็มาตัดหญ้าหลงเนาะค่ะ ปรากฏว่าหญ้าหลงเบิ่งติล่ะค่ะ ความยาวของหญ้าหลงพู้น โอ้ย ยาวอีหลีเด้พี่น้องพู้นน่ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็คือเอาให้งัวกินได้เด้อจ้ะ เอาให้งัวกินได้แล้วก็ปลูกได้นะคะ นี่ขนาดประมาณนี้ค่ะ คือถ้าเฮาจะเอาไปปลูกอะ ให้มันแก่กว่านี้แน่น้อยนึงก็จะดีค่ะ พี่น้องคะ แต่ว่าคันเอาให้งัวนี่ต้องตัดส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ต้องตัดส่ำนี้ เพราะว่าคันแก่ไปกว่านี้นะคะ อย่าให้ลำต้นนี่เป็นสีน้ำตาลค่ะ มันจะแข็งเนาะค่ะเนาะ มันจะกินยาก ให้ลำต้นเป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ ตัดให้งัวเลยนะคะ ยาวอีหลีพี่น้องเบิ่งแต่ละพู้น โอ้ย ได้ปริมาณหลายเด้อค่ะ ได้ปริมาณหลายกว่าแพงโกลา นี่จ้ะ แต่ว่าปลูกมันต้องน้ำหลายๆแน่ เพราะว่ามันต้องดินจะต้องชุ่มแล้วก็แฉะ จั่งสิให้ผลผลิตดีนะคะ ถ้าดินแห้งๆ หรือว่าน้ำบ่เพียงพอ จะบ่แตกกอ จะบ่ใหญ่ บ่สูง บ่ยาวเลยนะคะเนาะ ตัวนี้คือเฮาปลูกแบบดินหดน้ำด้วยฝนนะคะ หดน้ำด้วยฝนกะเบิ่งสภาพดินนะคะ ดินเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง บ่ได้แฉะมากเลยนะคะ ดินแค่ซุ่มๆ นี่พี่น้องนี่ ส่ำนี่นะคะ กะเฮ็ดให้เติบโตนะคะ ได้ผลผลิตดีอยู่ค่ะพี่น้อง มีแต่น้ำฝนเด้อจ้ะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ แต่ว่าคันไผสิปลูกให้กินตลอดปี ทั้งแล้งทั้งฝน แนะนำว่าปลูกในพื้นที่ที่มีน้ำหดได้น้ำแล้งค่ะ มันสิได้ผลผลิตตลอดนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะมักน้ำหลายแน่ ชุ่มๆแน่ จั่งสิให้ผลผลิตดีนี่ค่ะ หน้าฝนนี่คือแล่มเลยพี่น้องจ๋า นี่ โอ้ย พามาเบิ่งอีกเด้อค่ะ ได้ผลผลิตหลายแฮงจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ อ้าว แบบงามเลยจุ่มนี่พี่น้อง พู้น แจนี่มันห่มค่ะพี่น้อง ก็เลยใหญ่ไวเนาะค่ะเนาะ